เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jetoza Channel กันอีกเช่นเดิมนะครับวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในปูพื้นฐานใน อี พี ที่สองนะครับซึ่งแน่นอนครับพอเข้าไทยไปแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องลองผิดเพื่อลองถูกอย่างเดียวนะครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดไปนะครับหรือมีการแปลผิดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับส่วนใครที่มี trick ต่างๆนะครับผมหรือว่าได้ trick ดีๆมาหรือมีข้อมูลอะไรที่จะเสริมเพิ่มเอ่อเติมแต่งตรงนี้นะครับก็สามารถช่วยเสริมกันได้เลยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกันช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับเพื่อทุกคนนั้นจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆมีสาระแบบนี้หรือเปล่านะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มาเรามาเริ่มกันเลยครับผมสำหรับอย่างแรกนะครับก็คือการปั้นตัวละครครับ สำหรับใครที่กำลังตามหาร้านค้าเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอนวันนี้ผมมีร้านค้ามาแนะนำก็คือร้านค้ายาดาเกมเซ็นเตอร์เติมถูกเติมไวบริการดีและยังรับเติมเกมมือถืออื่นอีกเพียบเลยนะครับมีทั้งแพ็ครายเดือนรายสัปดาห์แพ็คเพชรรวมถึง game pass ต่างๆก็มีให้เลือกซื้ออีกเช่นกันนะครับหากทุกคนสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอดยาดาเกมเซ็นเตอร์หรือจะทักไปที่แฟนเพจ Facebook นะครับยาดาเกมเซ็นเตอร์ก็ได้เช่นกันนะครับอย่างที่เราควรจะต้องรู้นะครับคือผ้าคลุมตรงนี้ครับมุมล่างขวาเนี่ยจะเป็นที่ที่ทำให้เรานั้นพัฒนาตัวละครหลังจากที่ อี พี หนึ่งเนี่ยผมได้ทำการพูดไปแล้วครับว่าควรจะต้องมีตัวอะไรบ้างนะครับหลังจากที่เรารี ไอ ดี จนได้ตัวละครที่เราต้องการมาแล้วเช่นกันนะครับกดที่นี่เลยครับ ใช่ฮะพอเรากดมาแล้วเรียบร้อยนะครับก็จะเป็นหน้าของตัวละครอย่างที่เราเห็นนะตรงนี้เลยนะครับผมก็ตามนั้นตัวละครหลายๆตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่คนเลยว่าจะปั้นอะไรแบบไหนนะครับซึ่งแน่นอนในหน้า interface ตรงนี้นะครับมันก็จะมีหลากหลายหน้าตานะครับก็เริ่มกันที่อย่างแรกเลยครับการจะปั้นตัวละครเนี่ยคืออย่างแรกเลเวลตัวละครสำคัญมากๆเลยนะครับและก็เรื่องระดับอะไรเงี้ยคือเอาจริงๆนะ interface เขาเรียงมาค่อนข้างดีเลยนะครับให้เห็นเป็นขั้นตัวละครเลเวลตัวละครลองมาคือ ซี พี ของตัวละครและก็ damage ของตัวละครนั้นๆนะครับประมาณนั้นเลยหลักๆเลยการเพิ่มเลเวลตัวละครครับถ้าเรากดไปที่ข้างล่างตรงกลางนี่เลยนะครับ มันจะเป็นของต่างๆที่เอาไว้เพิ่มเลเวลตัวละครครับซึ่งของเราเนี้ยสามารถหาได้จาก dungeon อยู่แล้วนะครับซึ่งผมขอข้ามไปพูดถึงตรง dungeon ก่อนละกันนะครับจะได้กลับมาสู่หน้านี้ได้อีกรอบหนึ่งเช่นกันนะครับไปดูกันเลยโดยการเข้า dungeon เนี่ยนะครับจะอยู่ตรงนี้ครับคำว่า season หนึ่งหรือว่าเป็นประตูตรงนี้นั่นเองนะครับเราสามารถกดเข้ามาได้เลย พอเรากดเข้ามานะครับมันจะมีสองอันก็คืออันนี้จะเป็นอีเวนต์ต่างๆแต่เดี๋ยวเราจะไปไว้ไปยกในพูดในจุดต่างๆหรือว่าใน อี พี หน้าๆเช่นกันนะครับแต่ว่าในด่านฟาร์มจะเป็นอันนี้ครับเป็นกล่องที่ว่ามีของสมบัติมีเงินมีทองนี่ครับพอเข้ามาแล้วเราจะอยู่ในหน้านี้ครับซึ่งหน้านี้เนี่ยจะแบ่งแยกย่อยกันออกไปดังนี้ครับซึ่งทั้งหมดตรงนี้สำคัญทุกอันเลยนะครับก็หนึ่งครับจะเป็น dungeon ในการฟาร์ม อี เอ็กซ์ พี ครับอันนี้จะเป็นการฟาร์มขวด อี เอ็กซ์ พี เพื่อเอามาเพิ่มให้ตัวละครเรานั้นไวที่สุดแล้วนะครับผมเนี่ยพอเรากดเข้าไปปุ๊บก็จะมีเป็นดัน ด่านแบบนี้เลยนะครับก็จะมีทั้งหมดสิบห้าด่านเนาะก็ลงเท่าที่เราไหวนะครับเราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าข้างในเป็นธาตุอะไรแต่นี้ผมต้องกิน energy นะครับผมเข้าไปดูไม่ได้เนาะตามนั้นเลยนะครับก็พยายามลงด่านที่เราไหวนะครับไปให้ได้ไกลสุดที่จะไกลได้นะครับต่อมานะครับก็จะเป็น dungeon อุปกรณ์นั่นเองครับซึ่งอุปกรณ์เนี่ยก็เดี๋ยวจะทำเพิ่มเติมใน อี พี หน้าๆนะครับแต่วันนี้จะยังไม่ขอลงลึกเนาะซึ่งมันจะแบ่งเป็นสาม dungeon นะครับผมก็ dungeon แรกเนี่ยคือธาตุสีแดงครับเราจะใช้ตัวละครสีแดงนะครับผมคือศัตรูเนี่ยมันจะเป็นตัวสีแดงซึ่งธาตุที่เราชนะก็คือตัวสีฟ้านั่นเองนะครับผมนะอย่างที่บอกไป อี พี แรกแล้วว่าธาตุชนะหรือว่าเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรกันหรือว่าสีที่ชนะทางก็จะเป็นแดงชนะเขียวเขียวชนะฟ้าและฟ้าชนะแดงจะเป็นการวนไปอย่างนี้เช่นกันนะครับซึ่งลูกน้องเนี่ยในดันนี้จะเป็นสีแดงหมดเลยหมายความว่าถ้าเรามีตัวละครสีฟ้าเนี่ยมันก็จะผ่านได้ง่ายครับซึ่งดันแรกตรงนี้นะครับมันจะยิงไปเลยดันแรกเนี่ยจะมีหลายๆอุปกรณ์เลยครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์เพิ่มความแรงนะครับการโจมตีหรือว่าเซต damage นั่นเองครับก็คือเพิ่มทั้ง damage และก็เวทมนต์ครับต่อมาก็จะเป็นเซตป้องกันนั่นเองนะครับก็เพิ่มด้านการป้องกันนั่นแหละต่อมาก็จะเป็นเซตความเร็วนะครับแล้วก็จะไปเนี่ยวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับนี่จะวนอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเห็นปะดันนี้จะมีแค่ประมาณสามเซตนี้เท่านั้นนะครับวนไปเรื่อยๆจนถึงสิบห้าแต่ว่ามันจะเริ่มแตกต่างตรงประมาณชั้นที่เจ็ดนะครับเพราะชั้นที่เจ็ดเนี่ยจะ drop เป็นของอย่างนี้เลย ยู อาร์ เนาะตามนั้นก็ drop ทั้งสองเซตอย่างที่เราเห็นตรงตรงนี้เลยนะครับมันจะ drop ทั้งสองเซตแต่ว่า หนึ่งถึงหก เนี่ยจะ drop เพียงแค่เซตเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเราอยากได้เซต speed อะไรเงี้ยก็ต้องไปลงชั้นแปดเพื่อให้ drop คู่กับของป้องกันเช่นกันนะครับตามนั้นฮะต่อมาครับอันที่สองเนี่ยก็จะเป็นสีฟ้าครับก็จะแบ่งแยกย่อยไปเป็นเซตนะครับเดี๋ยวผมจะกลับไปชั้นหนึ่งให้ดูเนาะซึ่งจะแบ่งแยกย่อยไปเป็นเซตเลือดนั่นเองนะครับผมหรือว่าพลังชีวิตเช่นกันนะครับต่อมาเซตแม่นยำนะครับผมความแม่นยำการโจมตีให้มันแบบถูกตัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะตามนั้นนะครับต่อมาก็จะเป็นเซตคล้ายๆเซต critical แต่มันไม่ใช่เซต critical เนาะอันนี้ก็ขอข้ามไว้ก่อนละกันซึ่งจริงๆเซต critical คืออยู่ข้างล่างนะครับต่อมาฮะเซตเด็กก็จะวนไปอย่างนี้เช่นกันนะครับนี่สามเซตสามเซตสามเซตเหมือนกันครับซึ่งเซตในเกมเนี้ยมีประมาณเก้าเซตได้นะถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับต่อมาครับอันล่างสุดนะครับเออลืมบอกไปว่าอันตรงกลางเนี่ยก็คือ monster เป็นตัวสีฟ้าการที่เราจะชนะตรงนี้ได้เราต้องใช้ตัวละครสีเขียวในการลงนะครับต่อมาเนี่ยชั้นที่สามนะครับ นี่เลยก็คือจะเป็นเซต critical นั่นเองนะครับหรือว่าเป็นเซตที่ใส่แล้วจะเพิ่ม damage ถ้าไม่ตายนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นเลยเนาะต่อมาก็จะเป็นเซตที่เรียกว่าเป็นเจาะเกราะละกันนะครับผมถ้าผมพูดผิดยังไงขออภัยด้วยละกันนะครับและต่อมาก็เป็นเซตตีเขาเรียกว่าอะไรตีเจาะเกราะป่ะเออประมาณนั้นสองเซตนี้มันแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับผมอืมประมาณนั้นเอาเป็นว่าอันนี้น่าจะตีเป็น damage จริงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะขออภัยด้วยเพราะว่าเราไม่ได้จะพูดเอ่อเนื้อหาตรงนี้ใน อี พี นี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นวนไปวนไปอย่างนี้เรื่อยๆนี่ก็คือ dungeon ในการหาอุปกรณ์นั่นเองนะครับคือสำคัญหมดเลยนะครับย้ำว่าสำคัญหมดเลยนะต่อมาใน อี พี พวกนี้ผมยังไม่เปิดเพราะว่า อาจจะต้องจบในบทที่สามกว่าๆเนี่ยน่าจะเป็นประมาณสามขีดห้านะครับโดยประมาณเนาะถึงจะเอาพวกนี้ได้ซึ่งพวกเนี้ยมันจะเป็นของที่เอาไว้ทำพวกตัวละครระดับ L เอ่อตัวละคร ยู อาร์ เป็นต้นไปซึ่งจริงๆผมควรถึงแล้วแต่ว่าพวก Energy หรือว่าตั๋วที่ใช้ลง story เนี่ยมันมีไม่พอนะครับซึ่งถ้าเราจะเป็นสายฟรีเนี่ยมันจะใช้เวลาเล่นค่อนข้างนานแต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่ขยันเติม Energy ของตั๋วนะครับของเขาเรียกว่าอะไรตั๋ว story นะครับคุณก็จะไปถึงได้อย่างไม่ยากเย็นนั่นเองนะครับซึ่งก็ตั๋ว story มันมีเวลารีอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงต่อใบเช่นกันนะครับแล้วก็ max อยู่ที่หกใบนะครับก็แนะนำว่าสายฟรีก็ไม่ควรรีแหละค่อยๆเล่นไปนะครับเพราะว่ามันใช้เพชรประมาณสองร้อยหกสิบเพชรนะครับหรือว่าเป็น diamond ละกันนะครับประมาณนั้นก็ประมาณสองร้อยหกสิบเพชรในการแลกเพื่อจะลงนะครับซึ่งเอาจริงนะมันไม่คุ้มเอาซะเลยครับรอเวลาเอาดีกว่านะครับช้าๆได้พร้าเล่มงามเนาะต่อมานะครับดันหัวใจอันนี้ก็คือดันที่สามารถฟาร์มค่าสถิตของตัวละครครับค่าสถิตของตัวละครเนี่ยเราจะไปพูดถึงข้างในหน้าตัวละครทีนึงว่ามันสำคัญยังไงนะครับก็คือหัวใจตรงนี้นะครับและดันอันนี้ครับคล้ายๆว่าเป็นดันปราบบอสหลังจากที่เราเคลียร์ story หมดแล้วนะครับทั้งหมดเลยนะ story จนจบรอการอัปเดตทาง patch ใหญ่หรือว่าทางตัวเกมเนี่ยอัปเดตเข้ามาเราจะมีตั๋ว story เหลือใช่ไหมครับเพราะว่าเกมเขาจะไม่ได้ปล่อยให้เราแบบว่าเออจะเก็บตั๋วทิ้งไว้เฉยๆนะครับใช่ครับมันจะมี dungeon ตรงนี้ครับโดยการกดเข้าไปเนี่ย ตามนี้เลยก็คือตีเป็นบอสนั่นแหละอะไรประมาณนี้นะครับก็จะได้เพชรไปด้วย
処刑の時間だ。
ครั้งแรกเนี่ยเราก็จะได้ยี่สิบเพชรแต่ครั้งต่อไปเราก็จะได้ด้วยหมายความว่าตั๋ว story เนี่ยมีความสำคัญมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการได้ของในการ evo ตัวละครหรือว่าการเลื่อนขั้นตัวละครนะครับผมคือสำคัญมากเลยนะตรงเนี้ยเป็นดันที่คือถ้าใครยังไม่เปิดเนี่ยผมแนะนำว่าต้องอดใจรอกันสักแป๊บหนึ่งนะครับเห็นปะ
いやー、参ったね。
นี่ก็จะมีเริ่มฟาร์มนี้แล้วแล้วก็ chapter สองตรงนี้ครับบอสก็จะมีการ drop พวก artifact ต่างๆด้วยเช่นกันนะครับหรือว่าเป็น grimoire นั่นเองนะครับ ตามนั้นเลยนะประมาณนี้นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นดันที่แบบว่าลงไปเก็บหัวใจอย่างที่บอกไปมาเรากลับไปสู่นะครับการอัปเกรดตัวละครครับว่ามันสำคัญยังไงทำไมผมถึงต้องมาลงลึกในเรื่องนี้ครับแล้วมีคนหลายๆคนในตอนที่เล่นของเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยพลาดไปแล้วแต่ถามว่าพลาดแล้วดีไหมดีครับเพราะถ้าคุณจะไปเล่นเซิร์ฟไทยเนี่ยมันจะเป็นบันไดไปสู่การที่ทำให้คุณนั้นไม่พลาดอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ
おう、バカ野郎ども、元気？
มาครับผม เริ่มกันเลยครับตัวละครเนี่ยนะครับถ้าให้พูดถึงตรงๆแล้วเนี่ยหน้าปกคลิปเนี่ยผมบอกอยู่แล้วว่ามันจะเป็นการเลื่อนขั้นระดับตัว R นะครับไป เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ นะครับผมแล้วก็จะไป ยู อาร์ แล้วก็เป็น แอล อาร์ ตามลำดับนะครับผมแน่นอนเราสามารถเช็คได้จากตรงนี้ครับ นี่เลยมันจะมีบอกอยู่ตรงไหนนะเออนะอยู่ตรงไหนวะ <laughs> อ่ะเอาตัวละครตัว R ก่อนแล้วกันเอาฮูฮะเป็นตัวหลักเลยแล้วกันครับหรือว่าเซเก้ของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะผมจะให้ดูเป็นหลักครับมันจะมีบอกเป็นขั้นๆอยู่มันทำไมอ่านี่นี่เออเนี่ยเพิ่งเห็นนะครับมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ R เอส อาร์ แล้วก็ เอส เอส อาร์ แล้วก็ขึ้นขั้นไปเรื่อยๆแต่ว่าเอาจริงถ้าเราขึ้นเป็น เอส เอส อาร์ แล้วเนี่ยช่องอุปกรณ์มันก็จะปลดหมดแล้วเช่นกันนะครับก็คือไม่ต้องสนใจตัวนี้เลยถ้าเราขึ้นเป็น เอส เอส อาร์ แล้วมันก็จะปลดแบบไม่ยากนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับอันนี้ก็จะเป็นในช่องอุปกรณ์เนาะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอีกทีนึงเช่นกันนะครับซึ่ง เรามาเริ่มตรงนี้ก่อนเลยนะครับไอ้ตรงเลเวลเนี่ยผมพูดไปแล้วเนาะอันเนี้ยคืออย่างที่สองที่สำคัญและคนพลาดกันเยอะมากครับหลักๆเลยเนี่ยคุณเห็นไหมครับตรง clover สี่แฉกตรงนี้นะครับมันคือการเลื่อนขั้นของตัวละครครับตามนั้นเลยและการเลื่อนขั้นเนี่ยมันจะได้ stat ตัวละครตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับหมายความว่าการอัพเนี่ยคุณสามารถอัพได้โดยใช้เหรียญพวกนี้แต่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 นะครับยังก่อนนะครับซึ่งไม่แนะนำให้ใช้นะครับนอกจากว่าเราได้ tier list ตัวละครมาแล้วว่าตัวละครตัวไหนมันไม่น่าใช้เลยนะครับอะไรประมาณนั้นเกมนี้จะค่อนข้างแตกต่างจากเจ็ดบาปตรงที่ว่ามันไม่ได้มีพลังบัญชีแต่ในอนาคตก็ไม่แน่นะอาจจะมีการเพิ่มเข้ามาเหมือนกันก็ได้นะครับเพราะว่ามันต้องมีตัวละครที่เราไม่ได้ใช้งานหรือว่าช่วงแรกๆเนี่ยเราจะต้องปั้นเป็นตัวๆอยู่แล้วเราอาจจะเอาตัวละครเหล่านี้มาปั้นก็ได้เช่นกันนะครับแต่ผมแนะนำว่าช่วงแรกๆไม่ควรใช้ถ้าคุณยังไม่รู้ว่าตัวละครตัวไหนมี skill ยังไงถ้าคุณใช้มั่วเนี่ยบอกเลยนะครับถ้าถึงจุดๆหนึ่งแล้วเพชรในการสุ่มตัวละครของคุณเนี่ยมันไม่มีเหลือแล้วคุณเพิ่งรู้ว่าตัวละครที่คุณกินไปแล้วเนี่ยหรือว่าใช้เหรียญมันไปแล้วหรือว่าใช้เศษไปแล้วเนี่ยมันมีค่ามากๆนะครับคุณจะไปตามหาตัวมันเนี่ยบางทีนะครับโชคชะตามันเล่นตลกกับเราครับสุ่มเท่าไหร่มันก็ไม่ออกนะครับประมาณนั้นเลยเนาะต่อมาครับ สิ่งที่ทุกคนจะไม่ได้พลาดก็คือตรงนี้ครับเวลาการอัพขั้นตัวละครแนะนำให้ใช้อันนี้ครับ นี่เลยเห็นไหมแนะนำให้ใช้อันนี้ครับแค่นั้นเลยจบแล้วเออถ้าครบสี่อันเนี่ยมันจะบังคับให้ใช้ตัวละครนะครับหนึ่งอันนะครับผมในการขึ้นระดับ เอส อาร์ ขึ้นไปเนี่ยนะครับไอตัวแรกเนี่ยผมไม่รู้ว่าต้องใช้หรือเปล่าเพราะว่าเศษผมไม่มี <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันเอาเป็นตัวละครตัวนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวเราเอาตัวไหนดีเอาตัวไหนดีเอาเอานี่แล้วกันเนาะ นะครับเอา เขาเรียกอะไร sister แล้วกัน
私はみんなのシスターだから。
นะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับการเลื่อนขั้นเนาะผมจะขอใช้เศษตัวอื่นแล้วกันเพราะว่าเอาจริงผมก็ยังไม่ได้รู้ความสามารถตัวละครเหล่านี้แต่ว่าไม่เป็นไรครับเราเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นเราลองผิดได้นะตามนั้นเลยครับซึ่งผมจะใช้เศษตัวนี้ครับเพิ่มไปสี่ขั้นเลยเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ปึ๊บขึ้นเลยนะครับแต่จริงๆแนะนำให้ใช้อันบนมากกว่านะขึ้นปั๊บมันจะบอกว่าคุณต้องการเป็น R แล้วก็ขึ้นไป rank สี่หรือจากศูนย์นะครับตรงนี้ก็จะมีแสงกระพริบกระพริบด้วยอันนี้ก็ดูฉากการขึ้นขั้นตัวละครนะครับประมาณนั้น ปึ๊บขึ้นแล้วนะครับเรียบร้อยเห็นป่ะครบแล้วนะครับเราก็จะเซต stat นะครับไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีนะครับอันนี้เป็นค่า ซี พี เนาะพลังโจมตีพลังโจมตีเวทเกราะแล้วก็พลังชีวิตนั่นเองนะครับตามนั้นแล้วก็จะได้ช่องเพิ่มขึ้นมาเป็นการใส่อุปกรณ์นั่นเองครับขั้นนี้เนี่ยเดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นจาก R เป็น เอส อาร์ แล้วนะครับในการขึ้นขั้น เอส อาร์ คุณเห็นอะไรไหมครับ คุณเห็นอะไรไหมครับมันใช้หนึ่งเหรียญแต่เราไม่สามารถใช้เหรียญตัวอื่นได้เลยครับหมายความว่าบัตรบังคับที่ตัวละครครับผมในการอัปเกรดอันนี้นะครับหมายความว่าถ้าคุณจะอัพตัวละครที่มันใช้งานได้อะแล้วคุณใช้เหรียญตัวอื่นไปหมดแล้วก็คือใช้เหรียญตัวเองนั่นแหละหมดไปแล้วนะครับคุณจะไม่สามารถอัพตรงนี้เลยแต่ไอ้เจ้าตัวเล็กก็ยังหาได้อยู่แต่หลังๆจะเป็นพวกอีเวนต์หรือว่าการแจกของหรืออะไรอย่างนี้ซะมากกว่านะครับหรือว่าการแลกของในอะไรเงี้ยเออมันมีอยู่นะครับแต่ว่ามันได้ค่อนข้างยากครับประมาณนั้นเนาะยิ่งเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่า เอส อาร์ เนี่ยมันหาค่อนข้างยากนะครับตามนั้นเลยเนาะซึ่งก็ใช้หนึ่งเหรียญในการ อีโว ขึ้นไประดับ เอส อาร์ นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยครับอย่างแรกเลยเราต้องทำตัวละครให้เลเวลยี่สิบก่อนนะครับถึงจะขึ้นได้เนาะอันนี้มันคือกำหนดไว้แล้วให้เราเห็นนะตามนั้นครับนี่คือสิ่งนี้นะครับและเหรียญพวกนี้หาจากไหนครับ ใช่ไหมเหรียญพวกนี้หาจากไหนครับผมขอไปเริ่มจากตัวยามิเลยเพราะว่าผมจะเนี่ยจะทำยามิเป็นขึ้นเป็น ยู แอล เออไม่ใช่ ยู แอล เป็น แอล อาร์ นะครับขออภัยด้วยจะขึ้นเป็น แอล อาร์ ให้ทุกคนได้ดูครับ
おう、バカ野郎ども、元気？
ซึ่งเหรียญตรงเนี้ย ผมบอกเลยว่าการที่คุณเล่นเกมนี้นะครับได้มาหนึ่งตัวละครคุณก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากจะเก่งขึ้นไปในการอัพ แอล อาร์ ไปขั้นหนึ่งมันจะมีในการเพิ่มเหรียญตัวละครก็คือต้องใช้ตัวละครซ้ำถึงห้าเศษแต่เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูครับนี่ครับการอัพตัวละครอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะได้เศษมายังไงใช่ไหมอยู่ตรงนี้ครับก็คือเราจะเข้าตรงหัวใจตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงหัวใจตรงนี้ก็ได้เช่นกันนะครับกดเข้าไปดูเลยครับ อันเนี้ยที่มีเครื่องหมายติ๊กถูกคือผมเนี่ยทำตัวละครตัวนี้นะครับก็คือมีหัวใจถึงขั้นสิบแล้วมันจะบอกอยู่ครับว่าแต่ละขั้นได้อะไรหนึ่งตัวละครเนี่ยจะให้เศษทั้งหมดห้าเศษครับเพราะว่าในห้าเศษตรงเนี้ยสามารถขึ้นตัวละครตัวนั้นได้ถึงระดับ แอล อาร์ เลยนะครับย้ำว่าถึงระดับ แอล อาร์ เลยนะตัวเดียวเท่านั้นถ้าคุณทำค่าความสนิทครบอย่างที่บอกไปใน dungeon ก่อนหน้านี้นะครับถ้าคุณย้อนกลับไปดูก็คือผมบอกไปแล้วว่ามันจะมี dungeon สำหรับการฟาร์มค่าสนิทถ้าคุณไปลงดัน อี เอ็กซ์ พี หรือว่าลงดันอาวุธเนี่ยมันจะได้ค่าความสนิทค่อนข้างน้อยนะครับเกมนี้มันจะแบ่งแยกไปเป็นจุดฟาร์มแต่ละที่เลยนะครับซึ่งถ้าคุณเป็นสายฟรีคุณก็ต้องขยันนะครับในการฟาร์มพวกนี้ซึ่งแน่นอนครับเหรียญทั้งหมดจะอยู่ที่เลเวลสิบครับพอหลังจากเลเวลสิบเป็นต้นไปเนี่ยก็จะได้เป็นเพชรนะครับหรือว่าเป็น diamond หรือว่าอะไรก็ตามนะครับตามนั้นเลยก็คือ เรียกว่าเป็นสกุลเงินในการเขาเรียกอะไรในการสุ่มกาชาแล้วกันนะครับหรือว่าในการซื้อของต่างๆเนาะประมาณนั้นนะครับนี่เลยเนี่ยของสำคัญอย่างนี้นี่แหละครับคือเหตุผลที่ผมไม่ค่อยอยากให้ทุกคนครับใช้หินตรงนี้นั่นเองนะครับหรือว่าไปใช้หินตัวอื่นนะครับซึ่งตัวละครทุกตัวเนี่ยมันสำคัญแต่ว่าถ้าคุณพลาดใช้ไปแล้วเนี่ยแหละครับสิ่งเดียวเลยครับที่คุณจะทำได้คือคุณเอาเหรียญเกลือเนี่ยนะครับจากร้านค้าเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันก่อนขึ้นจะขึ้น อี โว ตัวนี้นะครับมันจะมีในร้านค้าด้วยนะครับซึ่งร้านค้าเนี่ยก็เข้ามาตรงนี้ครับอยู่ข้างๆที่ อี โว เลยนะครับมันจะมีอยู่ในร้านค้าครับแต่ซึ่งวิธีเนี้ยมันเป็นวิธีที่ผมมองว่าเป็นกลางๆเกมถึง end game และจนขณะที่คุณเนี่ยเล่นไปค่อนข้างไกลแล้วนะครับก็แบบมีของมีทรัพยากรค่อนข้างเยอะแล้วนะครับแล้วคุณถึงจะทำได้เดี๋ยวผมหาก่อนน่าจะอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่เออนี่เนี่ยใช่อันนี้นะครับเห็นปะ มันคุณสามารถเอาตรงนี้ขึ้นได้แต่ว่าตัวละครอ่ะเหรียญสำคัญของมันนะครับในการที่แบบคุณจะขึ้นจาก ยู อาร์ ไป แอล อาร์ อย่างเงี้ยมันไม่มีครับคุณต้องสุ่มตัวละครเพิ่มเท่านั้น ย้ำเลยนะครับว่าเท่านั้นจริงๆเพราะว่าเศษตัวละครไม่สามารถหาได้จากที่อื่นนะครับหรือบางทีมันอาจจะมีจากตรงนี้อยู่เนี่ยอันนี้แต่ว่าอันนี้มันเป็นตู้ special ไงเข้าใจปะมันอาจจะมีส่วนตัวแต่ว่าคุณคิดดูมันคุ้มไหมล่ะกับการที่คุณต้องเอาเหรียญตัวละครตัวอื่นนะครับถึงห้าเหรียญเลยนะมาแลกให้คุณเหรียญเดียวนะครับซึ่งมันเป็นการ sacrifice ที่ไม่คุ้มค่าซะเลยซึ่งอันเนี้ยมันแลกได้สิบอันถูกไหมหมายความเออมันแลกได้สองอันถูกปะเหรียญของเจ้าตัวแวนเจสหรือว่าวิลเลียมตัวนี้นะครับคุณต้องใช้ถึงสิบเหรียญเลยผมบอกเลยว่าไม่คุ้มเอาซะเลยนะครับแนะนำว่าอย่าใช้จะดีที่สุดนะครับตามนั้นมาเราย้อนกลับไปนะครับในการปั้นตัวละครผมจะขึ้นเป็น แอล อาร์ ให้ดูแล้วกันนะครับ
おう、バカ野郎ども、元
นี่เลยนะครับ มาเรากำลังจะขึ้นแล้วนะครับจาก ยู อาร์ ไป แอล อาร์ เลเวลผมครบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะใช้เหรียญยามิคุณเห็นไหมครับ พอขึ้นจาก ยู อาร์ เป็น แอล อาร์ จะใช้ สาม เหรียญเนาะ ย้ำอีกทีนะครับ จาก เอส อาร์ ขึ้นเป็น เอส เอส อาร์ จะใช้ หนึ่ง เหรียญ เอส เอส อาร์ ขึ้นเป็น ยู อาร์ จะใช้ สอง เหรียญนะครับ หรือว่าเรียกว่าเป็นหินละกันขออภัยนะครับ เอส เอส อาร์ ขึ้น ยู อาร์ เป็น สอง หินนะครับ แล้วก็ ยู อาร์ ขึ้นเป็น แอล อาร์ จะใช้ สาม หิน หมายความว่าหินของตัวละครทั้ง ห้า หินนะครับ ที่ได้จากค่าความสนิทของตัวละครจะสามารถขึ้นตัวละคร แอล อาร์ ได้ โดยหินตรงนี้ไม่แนะนำที่เอาไปอัพให้ตัวอื่นนะครับ นอกจากว่าตัวที่คุณเอามาอัพตัวนั้นมันกากจริงๆอะไรแบบนั้นนะครับ มาอัพเลยครับ ตามนั้นนะครับ หรืออย่างที่บอกอันนี้มันก็มีจากอีเวนต์นะครับ ซึ่งมันหาค่อนข้างยาก แต่ว่าทุกๆอีเวนต์เข้ามา มันก็น่าจะมีให้อย่างละหนึ่งอันนั่นแหละ เพื่อกันพลาดของคุณนั่นเองนะครับ มาอัพเลย คึบ ยู อาร์ เป็น แอล อาร์ นะ ตามนี้นะครับ
俺はただ
ก็จะเป็นการอัพที่ค่อนข้างเท่นิดนึงนะครับสีแดงๆเลย
俺の力で証明するだけだ。
เพราะว่าเป็นขั้น แอลอาร์แล้วเป็นขั้นสุดท้ายนะครับแต่ยังไม่จบครับ
あんたは間違ってないってな。
อย่างที่บอกหลังจาก แอล อาร์ ไปแล้วเนี่ย มันก็ยังมีการอัพขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือการใช้เศษตัวละคร อันนี้ย้ำว่าเป็นเศษตัวละครซ้ำแล้วนะครับ
おう、バカ野郎ども、元気？
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เพราะผมเองก็ยังไม่เคยเห็นของคนอื่นเนาะ และการปลดขั้น แอล อาร์ จะได้ skill passive เพิ่มมาด้วยครับ ตามนั้น แล้วคุณดูดิ stat เพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลยนะครับ ป่ะเรากดไปเลย เรียบร้อยครับ จบแล้วตรงนี้ขึ้นเป็น แอล อาร์ แล้วนะครับ ในการขึ้นขั้นต่อไปนะครับ แน่นอนครับ มันจะไม่ได้ขึ้นจากตรงนี้แล้วนะครับ นี่เลยตรงนี้คือมันจบแล้วนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกโหมดหนึ่งซึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับ ตรงด้านซ้ายมือมันจะเป็นโหมดสำหรับตัวละคร แอล อาร์ แล้วเท่านั้นนะครับ ก็คือคุณเห็นไหมครับ ตรงนี้มันจะมีตรงนี้เพิ่มขึ้นมา ซึ่งก่อนหน้านี้ตัวละครตัวอื่นจะไม่มีนะครับ คุณเห็นไหมคุณสังเกตดีๆนะ มันจะไม่มี และตัวละครตอนแรกของเราจะไม่มีห้าดาวตรงนี้ด้วยนะครับ
私が仕切らせてもらうよ。
จะไม่มีนะ เห็นป่ะ ตัวอื่นจะยังคงล็อกอยู่ มันบอกว่าต้องเป็นเลเวลแปดสิบและเป็น แอล อาร์ ก่อนถึงจะปลดล็อกโหมดนี้นั่นเองนะครับ
おう、バカ野郎ども、元気？
มาดูกันเลยครับโหมดตรงนี้ครับ ในการอัปเกรดตัวละครเนี่ย แน่นอนถ้าคุณอยากให้ตัวละครมันเก่งขึ้นไปนะครับ คุณก็ต้องมาดูตรงนี้เลยนะครับ โดยการอัปเกรดตัวละครเนี่ย มันจะเน้นเป็นที่หนึ่งดาว ก็คือใช้เหรียญตัวละครซ้ำหนึ่งเหรียญครับ อันนี้สองเหรียญ สามเหรียญ สี่เหรียญ ห้าเหรียญครับ ซึ่งคุณเห็นอะไรไหมครับ stat จะเพิ่มขึ้นนะ อันนี้อาจจะเพิ่มขึ้นหลักร้อย อันนี้อาจจะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย คุณเห็นดีๆนะ เพิ่มขึ้นนิดหน่อย อันนี้ก็นิดหน่อย อันนี้นิดหน่อย อันนี้ก็นิดหน่อย แต่คือไอ้คำว่านิดหน่อยเนี่ย มันก็เพิ่มทั้งหมดไง จนตัวละครมันเก่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ตามนั้น มา ไม่มีอะไรมากเห็นไหมคุณเห็นไหมอันเนี้ยของจะใช้หนึ่งเหรียญนะครับ ไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกก็ถ้าเวลตันก็คิดว่าน่าจะใช้แค่อีกสักห้าตัวนะ เพราะว่านี้ผมยังไม่สามารถไปสุดได้ <laughs> เพราะว่าเราก็ค่อนข้างเกลือยามิมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือได้มาแค่ตัวเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยยังไม่สามารถทดลองตรงนี้ได้ ก็เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟไทยคิดว่าน่าจะมีหรือไม่ตอนนี้อาจจะมีต่างประเทศที่เป็นสายสุลต่านในการเติมให้เราได้เห็นแล้วในคอนเทนต์นะครับ อย่างเช่นเพื่อนผมเซตินนั่นเองนะครับ ตามนั้น โอเค จบแล้วนะครับ นี่เราพูดถึงการอัพตัวละครค่อนข้างนานเลยนะครับ ต่อมาครับยังมีคอนเทนต์อื่นๆอยู่นะครับในหน้าของการอัพตัวละครเนาะ ในจุดจุดหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยเราจะพูดถึง grimoire หน่อยละกันนะครับ grimoire อย่างที่ผมบอกไปใน อี พี หนึ่งครับว่ามันเป็น grimoire ที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ถ้าเราได้ grimoire ตัวละครมาเนี่ยมันจะเล่นได้ง่ายครับ อย่างเช่นที่บอกครับ skill page passive ครับ มันจะเพิ่ม skill passive ส่วนตัวเข้าไปครับ แล้วก็เป็น skill page active ครับ หรือว่า skill ที่ใช้ในการเล่นนั่นเองครับ ก็คือมันจะไปบวกของ skill ด้วยทำให้มีความสามารถเพิ่มมากขึ้นเช่นกันนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเอา skill อื่นมาใส่เนี่ยพวกที่มันไม่ใช่ของส่วนตัวเนาะ อย่างเช่น คุณเอา skill นี้มาใส่นะครับ นี่เลยอันนี้เนาะ คุณเอามาใส่ปุ๊บ skill active จะหายไปทันทีครับ เพราะว่า skill นี้จะมีแต่ passive นะครับ ซึ่งบอกตรงนะครับว่ามันใส่ได้ มันเล่นได้ครับ แต่ว่ามันจะแสดงประสิทธิภาพได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบจริงๆแล้ว ถามว่าเหมือนเกมไหนครับ จริงๆมันเหมือนหลายเกมเลยนะ มันจะเป็น GenshinImpact Star Rail หรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ ผมบอกเลยว่าหลังๆมาเกมหลายๆเกม มักจะให้มีตัวละครแล้วก็มีอาวุธสวมใส่หรือว่าเป็น artifact หรือ grimoire แบบนี้นะครับทำให้เกมนั้นดึงประสิทธิภาพของตัวละครเพิ่มขึ้นไปให้มากสูงสุดนั่นเองนะครับ ตามนั้นเลยส่วนการฟาร์มนะครับ พวกดัน อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับ ก็เออไม่ใช่ดัน อี พี ก็จะเป็นดันพวกแบบฟาร์มของ skill เนี้ยก็จะเป็นเรียกว่าหอคอยแล้วกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะไปยกไปพูดไว้ใน อี พี หน้าก็คือ อี พี ของการลงอีเวนต์หรือว่าเอ่อถ้ามีพลังงานเหลือให้ไปลงพวกนี้ซะเพราะมันจะ reset นะครับรายเดือนหรือว่ารายสัปดาห์นี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะอาจจะยกไปพูดพร้อมกันใน พี วี พี เช่นกันนะครับ ตามนั้นต่อมาครับเรื่องอุปกรณ์เราพาไปดู dungeon เรียบร้อยแล้วนะครับว่าอุปกรณ์เนี่ยหายังไงนะครับซึ่งแน่นอนครับสิ่งที่ทุกคนเห็นนะครับอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ใส่อุปกรณ์อะไรวะนะครับเอาผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมใส่มั่วไปก่อนนะครับเพราะว่า dungeon เนี่ยมันต้องค่อนข้างปั้นตัวละครด้วยแล้วก็ปั้นของด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยของมีอะไรใส่ไปก่อนนะครับสุดท้ายแล้วของที่ต้องใส่เนี่ยมันต้องเป็นของ ยู อาร์ แอล อาร์ อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปนะครับเกมมันเพิ่งเปิดเนาะอันนี้นะครับก็เพิ่งเปิดได้ประมาณวันสองวันเองนะครับก็ค่อยๆทำกันไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับตามนั้นเกมที่มี artifact ไม่ต้องรีบครับแต่สิ่งที่คุณต้องทำเพราะว่าคุณต้องขยันหาไม่ว่าจะเป็นพวกเซตที่เพิ่มเกี่ยวกับค่า speed อะไรแบบนี้นั่นเองนะครับสำคัญมากๆเลยเนาะพวกเกม artifact ที่มี speed เนี่ยยิ่งใน พี วี พี นี่มีความสำคัญโขเลยครับ ต่อมาบทบทนี้พูดไปแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของอันนี้ฮะก็เป็นอีกโหมดหนึ่งที่ผมเองก็เรียกได้ว่ายังต้องศึกษาต่อเพิ่มอีกนิดนึงครับก็ยังเปิดไม่ได้แหละแต่ว่ามันต้องเปิด dungeon ในเรียกว่าเป็นการเปิดบทประมาณบทที่สามนะครับผมถึงจะไปทำได้เช่นกันนะครับเนี่ยก็จะได้ของมาในการทำน่าจะเป็นเขาเรียกว่าน่าจะเป็น trace ไหมหรือว่าเป็นการเพิ่ม skill ตัวละครซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าตัวละครเดี๋ยวเราอยากให้ไปทางไหนอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้จากที่สัมผัสมานะครับผมอันเนี้ยอย่างเช่นแบบเฮ้ยอยากให้มันคู่นี้คู่นี้อะไรเงี้ยซึ่งแบบว่าก็จะมีสีแดงสีฟ้าสีเขียวซึ่งก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปแต่จากที่ดูภาพเนาะเดาๆเอาได้เลยครับว่าสีแดงเนี่ยน่าจะเป็นสายโจมตีนะครับสีฟ้าก็น่าจะเป็นไปเป็นทางแบบสายป้องกันหรือว่าป้องกัน critical นะครับหรืออะไรแบบนั้นการบล็อกอะไรอย่างงี้เนาะส่วนสีเขียวเนี่ยน่าจะเป็นการฟื้นฟูเลือดนะครับรวมถึงการ มี regen ตัวเองด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็น่าจะประมาณนั้นนะที่ผมเดานะครับ เดานะ เออ นะครับ ก็น่าจะมานะ แต่ว่าถ้าเราใช้ภาษาอังกฤษแปลเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปลให้ดูนะครับ แน่นอนครับ ใช้ตัว tab screen นี้นะครับ tab screen translate มันก็จะมีบอกอยู่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น magic increase Frenzy of battle defense increase นะครับ แล้วก็นี้เนี่ยทั้งหมดเลยก็น่าจะเป็นสิ่งที่ผมได้เดาเอาไว้จะมี attack defense นะครับ แล้วก็พวกนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะไปอันไหนนะครับ แต่อันนี้ผมกดไปแล้ว แปด ครั้ง มันก็เลยขึ้นโฆษณาครับ ตามนั้น <laughs> อย่างชอบเลยนะครับ โฆษณาในโฆษณาอีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะครับ เราจะไม่ทำอะไรกับมันนะครับ ต่อมาครับ ในเรื่องของค่าความสนิทเราพูดไปแล้วเรียบร้อยนะครับว่าค่าความสนิทสำคัญมากสำหรับสายฟรีนะครับ ซึ่งสายเติมก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่าถ้าสายเติมเนี่ย คือคุณได้หนึ่งตัวละครแล้วคุณต้องหาเพิ่มอีกห้าตัว แต่ถ้าคุณพลาด คุณอาจจะต้องหาเพิ่มเป็นหกตัวเจ็ดตัวเลยนะครับ ตามนั้นเนาะ ต่อมาครับเรื่อง costume อันนี้ก็อยู่ในค่าความสนิทนั่นแหละครับ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นนะครับพื้นฐานในการเรียกว่าอัพตัวละครขึ้นไปนะครับ จากขั้น เอส อาร์ ไป เอส เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ เอส เอส อาร์ ไป ยู อาร์ นะครับ แล้วก็เอ่อ ยู อาร์ ไป แอล อาร์ นะครับ ผมก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนนะครับน่าจะเข้าใจในจุดที่ไม่ควรพลาดนะครับ แล้วก็ในการหาของต่างๆ มาอัพตัวละครนะครับ ผมมองว่าในจุดตรงเนี้ยผมยกประเด็นนี้มามันคือ อี พี ที่สองไง มันค่อนข้างที่จะสำคัญ ซึ่งถ้าใครอัพพลาดหรืออะไรเงี้ย มีโอกาสที่จะทำให้ ไอ ดี คุณพังได้เลยนะครับ เพราะว่า ไอ ดี มันอาจจะไม่ได้เรียกว่าพังได้หรอก แต่เรียกได้ว่าคุณอาจจะตามหลังคนอื่นไปเอกเป็นวัน หรืออะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ หรืออาจจะต้องแบบเรียกว่าตามหลังคนอื่นในการสุ่มกาชาไปได้เลย ยิ่งถ้าคุณสุ่มได้มาแล้วแต่คุณพลาดเนี่ย คุณต้องไปสุ่มหาเพิ่มมาไง ซึ่งถ้าจะรออีเวนต์มันอาจจะเรียกได้ว่าเป็นอีก patch หนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่พลาดเนี่ย คุณก็จะนำก้าวของคนที่พลาดไปได้เยอะโขเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะช่วยให้หลาย ๆ คนนะครับทราบถึงการที่มาที่ไปนะครับของการอัพตัวละครแล้วนะครับ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะอัพตัวละครกันได้อย่างไม่มีผิดนะครับผมนะตามนั้นเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ วันนี้ก็ไว้ประมาณเท่านี้ครับ ซึ่งต่อไปนะครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับในคลิปปูพื้นฐาน อี พี สาม จะเป็นอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอในคลิปหน้าครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับผม สวัสดีครับ